ไหวให้สกายไปก่อนไม่ยืนตรงนี้ก่อนไปยืนแอร์ก่อน สกายเข้าไปข้างใน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าไม่ไหวใช่ไหม
เก้าอี้อยู่นี่นะ
โอเคค่ะวันนี้ มาเปิดตัวเป็นไงบ้างคะ ซึ่งโดยปกติเป็นคนแบบมีเครื่องประดับอยู่แล้วใช่ป่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปกติก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ
ทำอะไรนะทำอะไร อ่า ไหนนะไหนไหนมาบ้างของสกายมีอะไรบ้างคะ
โอ้ของสกายเยอะมากเลยครับอันนี้มีพญานาคครับมีพระแม่อุมาครับมีปี่เซียครับมี ท้าวเวสครับ
อ้าว
ปู่ท้าวเวสพระพิฆเนศพระพรหม โอมโอ้เยอะมากครับ
เออเยอะมากของนานี้นะคะ
ของนันนี่นะครับมีพระแม่รัศมีครับ ใช่ก็ โอ้ เนี่ยครับ
พระแม่
อ่าโอ
ใช่
ลักษมีครับ
เคมีมีหลายอันเออ
ใช่ มีหลายอันมากมีหลายอันมาก
ซึ่ง ซึ่งโดยปกติทั้งสองคนเป็นพวกสายมูหรือเปล่า
ด้วยครับด้วยเพราะเพราะอย่างนี้เราเราสองคนยิ่งเป็นคนที่เชื่ออยู่แล้วด้วย
เออ เออ
จะถึงศอกละ
อืม
อีกนิดนึงจะถึงศอกละ
ก็คือเป็นคนที่เชื่ออยู่แล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่จะไปแบบขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระพิฆเนศเนาะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเราทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็พระพิฆเนศก็เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
ค่ะ อืม
ใช่พวกเราก็แบบมีไปวัดคงวัดแขกบ้าง
อืมจริงเหรอไปพูดเหรอไปวัดไหนเนี่ยเหรอคะ
อันนี้เคยไปปะ
วันนี้เคยไปครับเคยไปไหว้ไหว้เอง
เออ
ครับ
เออ
ครับ
มาถามผมวันนี้เพื่อนผมไม่ค่อยสบาย
ใช่
มา
เออ
กายว่างแล้วลูกมาเออ
รับรับหน้าที่หน่อยรับหน้าที่หน่อย
ใช่ครับก็เนี่ยก็มีไปอย่างแบบที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยก็จะมีท้าวเวส
อ่ะ
ครับ
เนาะม่อนกุเวนที่เราไปด้วยกันมา
อืม
ครับก็จะเป็นปู่ท้าวเวส
แล้วแล้วมีที่อื่นไหมคะที่แบบเราไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันอยากไปต่างประเทศมีไหมที่แบบ
ต่างประเทศก็ไปนะครับอย่างตอนไปฮ่องกงไปแฟนมีตเนาะเราก็แบบไปไปมูด้วยกันก็แบบไปซื้อทั้งเต็นท์เลยแล้วก็เดินไหว้
ครับ
ทั้งวัดเลยแต่แต่จำชื่อวัดไม่ได้ครับ
เออ
อ่านี่นี่เดี๋ยวทำท่าไปเดี๋ยวผมพูดเอง
เออภาพประกอบภาพประกอบเออ
อันนี้นะครับนี่เดี๋ยวนานี้เนี่ยยังไม่ได้บูชาพระพรหมครับก็เลยอาจจะ
เออ
ครับ
ยังป่วยบ้างเดี๋ยววันนี้ได้พระพระพรหมจากรวิภาไปเดี๋ยวพรุ่งนี้หายเลย
ใช่ เดี๋ยวหายเลยครับ
เออ คือสกายมันเป็นที่ปรึกษา
อะไรนะครับ
เป็นที่ปรึกษา
ใช่ไหมครับอันนี้เป็น ซี อี โอ เดี๋ยวผมแบบทำหน้าที่เป็นแบบล่าม translate เอง
เอ อ คือสามารถแบบว่านานีแค่ทำท่าสกายสามารถพูดแทนได้เลยว่านานีรู้สึกยังไงอ่ะลอง
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
เออ
ตอนนี้ก็ดีใจมากครับที่วันนี้ได้มา RAVIPA นะครับเป็น a new flagship store นะครับกลางสยามสแควร์ที่มีครบทุกเครื่องประดับครับ
เออ
ตั้งแต่สร้อยคอนะครับสร้อยข้อมือครับผมชามนะครับ แหวนก็มีครับผมหรือว่าจะเป็นรูปปั้น art toy นะครับมีครบทุกอย่างจริงๆนะครับผม
เออ
เรียกว่าไม่ว่าใครนะครับจะเป็น ซี อี โอ หรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายทุกคนสามารถบูชาได้ทุกคนเลยครับผม
เออ มียาวมาก เออมีเหมาะกับทุกเพศทุกวัยใช่ไหมคะ
มีเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับอย่างล่าสุดนะครับ
เออ
Collection All Round นะครับที่เป็นพลอยล้อมนะครับก็
ครับ
คุณผู้ชายที่แบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าเส้นเก่ามันแบบว่าดูแบบเล็กไปก็
ครับ
เส้นใหม่นี้นะครับผู้ชายใส่ได้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้ใส่ก็เท่สีชมพูที่เคยบอกว่าใครบอกว่าแบลไม่แบลนะครับ bad
เออ พออยู่ในข้อมือนานี้ไม่แววเลยเหรอ
bad ใช่ไหมครับ
เออ
อย่าให้พูดเยอะ ซี อี โอ พูดเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่า
เรื่องนี้ต้องเก็บค่ะเออ
เป็น feel แบบว่า อ่านักรบสมัยก่อนแบบว่า คำพูดคำพูดมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่าเปล่งวาจาน้อยๆวาจาเราจะจะได้ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับไม่แต่ผมจะบอกว่าพลอยล้อมเนี่ยขอพูดหน่อยละกัน
เออ ไม่ไหวแล้ว
อยากพูดมากพูดก็จะไอแต่ขอนิดนึงแล้วกันฝืนไว้ก็คือคือนอกจากจะได้รับพลังจากเทพเนี่ยก็ได้รับพลังจากพลอยด้วยใช่ไหมครับคุณสกายใช่นี่
ใช่ครับ ก็เป็นอัญมณีนะครับอัญมณีที่แบบว่าส่งเสริมพลังซึ่งกันและกันครับผมใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เมื่อกี้ไม่ได้ไอนะเมื่อกี้แรปแรปอยู่
เออเออแรปอยู่อ๋อ
แรป
เออ
ตอนนี้จะซ้อมขึ้นเวทีต่อไปครับ
เอออ่ะ ฝากแฟนๆหน่อยว่าใครสนใจมา
ครับ
ครับก็แฟนๆคนไหนนะครับที่สนใจ
ครับ
RAVIPA Jewelry นะครับก็มาได้นะครับจริงๆมีหลายที่มากแต่ว่าถ้ามาที่นี่นะครับที่สยามสแควร์นะครับหรือสยามร้อนนั่นเอง
ครับ
สยามร้อนนี่เริ่มเริ่มแก่แล้วเนาะ
รู้เลยอ่ะรู้เลย
พูดสยามสยามร้อนเริ่มแล้ว
ทำไมมองไปทางนี้มองไปทางโน้น
ครับก็
แก่มองไปทางโน้น
รวิภาที่นี่นะครับมีครบมีเยอะที่สุดนะครับใครตามหาอะไรมาที่นี่ได้ของกลับไปแน่นอน
ครับ มีถึงกี่ชั้นครับคุณสกาย
สามชั้นครับผมตั้งแต่ชั้นแรกจนยันชั้นสามนะครับชั้นสามจะเป็น
ครับ
collaboration กับดิสนีย์นะครับ
ครับใครที่อยากมาดูว่าRAVIPAตั้งแต่คอแรกจนถึงคอปัจจุบันนี้ครับเขามีครบทุกคอเลยครับสามารถมาดูได้นะครับแล้วก็
รวิภาเขาเยอะมากแต่ว่าคอคุณตอนนี้ไหวไหม
ไหวอยู่ครับแล้วก็สิ่งที่พิเศษสุดในนี้นะครับที่เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับเขาจะมาขายที่ที่นี่เป็นที่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว
เออ
ที่แรกนะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจก็รีบมาดูนะครับ
ใช่พลอยล้อมนะครับพลอยล้อม
ช่วงนี้บินเก่งเหมือนกันนะไม่ค่อยได้เห็นคุณที่ไทยเลยไปไหนมาบ้างคะ
เฮ้ยที่ไทยก็มีแต่ว่าไม่ยอมมาเจอหรือเปล่าครับ
อ่ะเราคุยเรื่องต่างไปแฟนมีต่างประเทศมาเป็นยังไงบ้างเออ
ไม่สามไม่สามละ ไม่สามละ
ครับ
โอ้ยจะจำไปใช้นะเปลี่ยนเปลี่ยนคำถามเลยโอเค ไปมันมีต่างประเทศมาครับล่าสุดไปฟิลิปปินส์มาครับก็สนุกมากเนาะ
คนเยอะมากเลยนะ
ครับ
ใช่ครับแฟนๆที่นู่นแบบว่าน่ารักมากแบบเล่นอะไรไปคือแบบตะโกนแบบ cheer up สุด
เออ เป็นไง happy มากไหมคะเพราะแบบว่าเหมือนเราได้ไปเจอแฟนๆหลายประเทศมาก
ๆใช่ครับก็ทั้งทั้งปีนี้ก็น่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดประเทศแล้วครับ
อืม
ครับ
แล้วจะมีอีกไหม
เดี๋ยวต้นเดือนหน้าไปสิงคโปร์ครับ
อืมวันหลังจากสิงคโปร์มีอีกไหมคะแบบแล้วคนแบบฝั่งยุโรปอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอ้ยอยากเจอ
สิงคโปร์ อ๋อ
จริงๆยุโรปมีประกาศไปแล้วแต่น่าจะปีหน้าเลยครับ
ยุโรปมีประกาศไปแล้ว ปีหน้าครับ
อืม
ใช่
ไปอิตาลีครับ
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืมอ่ะถามขอถามนิดนึงอันนี้ก็มีนิดนึงนะเออ
ครับ ได้ได้ได้ครับ
นิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับเพื่อนผม
เออ มีคนแซวแซวลูกหนูว่าเป็นแมงกะพรุนหัวกระสุนมันคือยังไงหรอ
ผมก็ไม่คิดว่า จากดอกไม้จะกลายมาเป็นอาหารนะครับผมก็ เห็นใจนีโอน่านีโอน่าก็น่าน้อยใจอยู่แต่ก็แต่ถ้าถ้าจริงๆมันเป็นความสุขของทุกคนก็ก็
เราสามารถเปลี่ยนได้เลยเหรอ
เราสองคนอาจจะไม่ค่อย happy แต่ว่าถ้าทุกคน happy เราก็ยินยอมก็ได้ครับ
เราสองคนหมายถึงว่าคุณอันนี้กับนีโอน่า หรือคุณกับผมหรือไงเนี่ย
คุณสกาย happy ไหมครับ
ไม่ค่อยอะไม่ค่อย
อ๋อคุณ
จริง
ลูก
สกายก็ไม่ happy ไม่
เหรอเวลาก็รอลูก
ไอ้แต่คุณก็ล้ออยู่นะครับ
อะไรนะ ผมล้อหรอ
รอนะ
ผมเห็นอยู่เห็นกับตาเลย
อ่า ลูกเพราะลูกผมก็โดนบูลลี่เหมือนกัน
อ่างั้นก็เราขอตั้งแถลงตรงนี้ครับเราสี่คนขอขอความเห็นใจนะครับแบบวอนทางสังคมนะครับได้
อ่า
Just Justice for Neona and Smile ครับ
โปรดอย่า ใช่อย่าล้ออย่าล้อลูกพวกเราเลยนะครับลูกพวกเราดีไซน์มาด้วยความตั้งใจครับจนทุกวันนี้มันค่อนข้างไปไกลแล้วครับ
เออ
ใช่ครับ
ครับ
ยังยืนยันว่าเราเป็นอะไรนะเป็นดอกไม้
เดี๋ยวจะไป collab กับรวิภาด้วยครับ
เป็นดอกไม้แล้วขอยืนยันอย่างหนึ่งครับน้องเป็นบอยนะครับน้องเป็นผู้ชายแมนๆเท่ๆนะครับ
เออ
ขออภัยที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดครับ
เออส่วนของเราคือยืนยันว่าเป็นก้อนเมฆ
สมายใช่ไหมครับสมายเป็นก้อนเมฆครับ
เออ เออไม่ได้เป็น
แล้ว
ลูกไม่ได้เป็นครัวซองครับ
อ๋อของคุณสกายถูกเป็นครัวซองเหรอครับ
ก็เป็นไอครัวซองแบนไอครัวซองกรอบๆอ่ะ
อ่ะล่าสุด แท็กวันนี้ค่ะ สรุปใครผิดคะใครผิดคะ
อันนี้เดี๋ยว
อันนี้เป็นเรื่องภายในครับอย่างที่บอกอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวมันต้องไปถึงชั้นศาลครับ
เรื่องอะไร
ตอนไหนคะ
ศาลเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้แน่นอน
สรุปนานี้ผิดไหมคะลูก
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ค่อยรู้เลยครับแต่อันนี้ก็ไม่ผิดครับ
เออแต่ทุกคนบอกว่าคุณผิดนะคะคุณสกาย
ครับ
อันนี้แบบ
เอา
ซักซักโจทย์แบบว่าไม่ค่อยมีมูลอันนี้แบบโอ้โห
เออ ยืนยันว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงการอีกทีว่าใครผิด
เดี๋ยวจะมีครับเดี๋ยวจะมีกระบวนการตามมาครับ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
แบ่งทีมได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับนี่ไปศาลเมื่อเช้าไม่เอามิลินดาไปไหว้ด้วยเหรอ
เอาไปเอาไปแล้วครับ
อ๋อ
ก็เลยเขาบอกว่าเดี๋ยวชนะแน่นอน
อ่าก็รอดูอีกทีว่างานนี้ใครจะเป็นคนรับผิดนะคะ
ครับผม
ใช่ครับงานนี้ต้องมีคนผิดครับ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนก่อนนะลูก
ก็กะ
ไปข้างล่าง พี่หอมละ ข้างล่างนะไปอ่านข้างล่าง อ๋อ ค่ะสกายนานี้ก็มีนะลูกตรงกลางครับ
น้ำมือออกเหรอครับ
ใช่ครับหันหน่อยครับ
จริงเหรอครับ
แป๊บนึงนะครับ
อ่ะพี่กายพี่กาย
อ่ะมานี่เลยครับ
มาครับเออขอหน่อยเท่ๆเอออ่ะ ทำไมนะคะสกายนานี้ก็มีนะคะหนึ่งสองสามอีกทีครับหนึ่ง สามค่ะ
ตรงนี้ต่อนะครับตรงนี้นะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
ขอ ขอขออนุญาตทางนี้ลูก เอหนึ่งสองอีกทีนะคะหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
ครับ
ขออนุญาตค่ะ
เราขอตรงกลาง
ตรงกลางนะคะ
ขอตรงกลางขอกล้องกลางด้วยค่ะ
ตรงกลาง
ก็มีนะก็มี
กายลูกโอเคขอฝั่งนี้ด้วยนะคะ
ตรงกลางสองคนอันนี้ไหมคะอันนี้ครับตรงกลางนะตรงนี้ลูกตรงนี้นะตรงกลางตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้โอเค
อ่ะ
สกายนี่ค่ะ
ฝั่งนี้นะคะ
สุดท้ายนะคะ
พี่กายพี่กายทางนี้หน่อยนะคะโอเค
กล้องนี้ต่อนะ
งานนี้ด้วยนะคะฝั่งนี้หน่อยค่ะฝั่งนี้หน่อยนะ วิดีโอนะ
ก็
ขอขอบคุณนะ
ขอลูกหน่อยนะ
ไปเร็ว
ขอ
ฝั่งนี้หน่อยค่ะ
ฝั่งนี้หน่อยนะคะ
กล้องนี้หน่อยครับกายครับกาย
ฝั่งซ้ายช่องซ้ายนะคะ
โอเคครับโอเคเท่ค่ะ น้องพี่ฝนอีกทีนะลูกนะนี่อีกทีนะคะ
ขอวันนี้ด้วยนะสกายเบอร์ไปแล้ว
อ้าว
แล้วเลือกดีด้วยว่าคนเบอร์เลือกคนเบอร์ดีด้วย
เบอร์ว่ารักไง
อ่าแบบนี้
โอเคสกายนะนี่แป๊บนึง
พี่พี่ขอบคุณนะคะ
คนลูกฝั่งนี้
สกายไปลูกไปขอบคุณ
นะคะเดี๋ยวขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เข้าไปพักกัน